We were always gonna get on. No sweat, even worth a bet on. So sad, could such a pretty head on. Your neck, I see you coming up the avenue. Ripe and ready, senorita. Hot stuff, deliciosa chica. I love my sexy pequeñita. No rough life is a fiesta, girl, with you.
สวัสดีค่ะ วันนี้แต้วมาทักทายทุกคนจากที่สมุยนะคะ วันนี้เราจะมาเช็คอินกันที่โรงแรม Centara Reserve ค่ะ โรงแรมจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ดูส่วนของล็อบบี้โรงแรมกันนะคะ ล็อบบี้ที่นี่ก็จะขาวสะอาดใหญ่โต ดูแล้วแบบสบายตามากเลยอะค่ะ พื้นที่เขากว้างด้วยนะคะ จุดต้อนรับก็จะอยู่โซนโน้นนะคะ อันนี้ก็คือเคาน์เตอร์เช็คอินเช็คเอาท์นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นส่วนของทางเข้าของโรงแรมนะคะ Welcome Drink ของที่นี่นะคะ เป็นน้ำหวานชนิดหนึ่งนะคะ เขาบอกชื่อแล้วเราจำไม่ได้ ส่วนอันนี้เป็น white chocolate ค่ะ น่ารักมากเลยเมื่อเข้ามาในห้องนะคะที่ Centara Reserve นะคะ พอเข้ามาปุ๊บเนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของอ่างล้างมือ อ่างล้างหน้านะคะ แล้วก็มี shower อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น toilet ใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็เป็นตู้เสื้อผ้านะคะ ที่วางกระเป๋า จุดนี้เนี่ยจะไม่มีไม่มีม่านนะคะ มันก็จะมีประตูห้องของแต่ละอันไปนะคะ จากนั้นพอเข้ามานะคะ ตรงนี้ก็เป็นเตียงนอนนะคะ แล้วก็ทีวีจะอยู่ฝั่งนี้ ส่วนตรงนี้เป็นมินิบาร์นะคะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยฟรีหมดเลยนะคะ ตรงนี้มีวอดก้า มีวิสกี้ แล้วก็มีจินนะคะ แล้วก็ส่วนข้างในนี้ก็เป็นมินิบาร์ที่ฟรีทุกอย่างเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถั่วเป็นอะไรทุกอย่างนี้กินฟรีหมดเลยนะคะ ก็มีเครื่องทำกาแฟ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพวกชานะคะ ชากาแฟต่างๆ ที่โทรศัพท์ตรงนี้นะคะ เขาจะมี Surprise of the Day ปุ่มนี้นะคะ เราสามารถกดได้วันละครั้งนะคะ แล้วก็จะมีขนมมีผลไม้มาเซอร์ไพรส์เรานะคะตรงนี้เป็นระเบียงที่มองออกไปนะคะ การล็อกประตูเขาก็จะบอกว่านี่ต้องกดล็อกอย่างนี้นะคะ ถึงจะเปิดประตูออกไปได้เนาะ ตรงนี้วันนี้เต้าจองเป็นห้อง Ocean View ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นทะเลนะคะ แล้วก็มีสระว่ายน้ำตรงนี้ด้วย แล้วก็เมนพูลน่าจะอยู่ตรงโน้นค่ะ เดี๋ยวเราจะพาลงไปดู Facility ข้างล่างนะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ ฝั่งนี้มีเป็นบาร์นะคะ The Gin Run ซึ่งเห็นวิวทะเลด้วยสวยมาก เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันค่ะ ข้างล่างนี่ก็จะเป็นจุดที่ทานอาหารเช้านะคะ ซึ่งสามารถทานได้ตั้งแต่ประมาณหกโมงครึ่งนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็จากชั้นหนึ่งนะคะ ก็เดินลงไปที่ชั้น ground ซึ่งชั้น ground ก็จะมี ที่ทานอาหารเช้าแล้วก็ สระว่ายน้ำนะคะ ซึ่งเขาจะมีทั้งหมดสองสระค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำส่วนกลางนะคะ ก็จะมีทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กเล่นได้นะคะ เป็นสระใหญ่พอสมควร วันนี้คึกคักนะคะ โซนนี้น่าจะเป็นโซนของเด็กนะคะ ตื้นหน่อย แล้วก็มีพูลบาร์ด้านนั้นด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีทางลงไปชายหาดนะคะป่ะเดี๋ยวเราลงไปดูกัน ทรายละเอียดยิบเลยค่ะ เพราะนี้ก็คือหาดเฉวงอะนะคะ ตรงนี้มี Salt นะคะ Beach Bar and Kitchen ด้วย น่ารักดีค่ะ ตรงหน้าโรงแรมมีร้านขาย ข้าวโพดปิ้งด้วยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวต้องให้ดูตรงนี้ก็คือส่วนของโรงแรมนะคะ ตรงนั้นก็เป็นตัว Salt Bar เนี่ยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นโซนของสระว่ายน้ำนะคะ เนี่ยพื้นที่โรงแรมไปยาวพอสมควรเลยค่ะ
We were always gonna get on, no sweat, even worth a bet on. So sad, get such a pretty head on your neck. I see you coming up the avenue, ripe and ready, senorita. Hot stuff, delicioso.
คือทรายตรงเนี้ยมันนุ่มแบบนุ่มมากๆเลยอะค่ะ ก็ถ้าว่านะถ้าเดินเนี่ยต้องแบบ ถอดรองเท้าเดินอาจจะ <laughs> อาจจะเดินสะดวกกว่านะคะเนี่ยมันแบบ เห็นไหม มันบุ๋มลงไปเลยอะคือทรายมันหนานุ่มแล้วก็ละเอียดยิบเลยค่ะ เดินแล้วเหมือนกับได้เหงื่อเลยนะเพราะว่า <laughs> มันเดินยากค่ะ แต่แบบ ฟินมากเลยอะเพราะว่ามันนุ่มมากเอาล่ะเดี๋ยวเราไปลงสระกันหน่อยค่ะ สระที่ต้องมาแช่วันนี้นะคะ เป็นสระของผู้ใหญ่นะคะ คือเขาก็จะไม่ให้เด็กลงสระนี้นะคะ เพราะว่าความลึกมันมันไม่ได้ลึกมากหรอกค่ะ แต่ว่ามันไม่มีส่วนตื้นนะคะ มันเท่าๆกันหมดเลย ส่วนอีกสระหนึ่งเนี่ยมันจะมีเด็กเล่นได้ใช่ไหมคะ ก็จะคึกคักหน่อยเนาะ จะเป็นครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะ ก็แล้วแต่จะเลือกว่าอยากจะไปสระแบบแบบไหนนะคะ แต่ตรงนี้ก็เดินลงทะเลได้เลยก็สะดวกดีด้วยค่ะ จากสระว่ายน้ำผู้ใหญ่ตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นเป็น ห้องพักแบบต่างๆเนาะ แล้วก็ตรงนี้โอ้โหสนามที่นี่คือสวยมากค่ะ เขาตัดหญ้าเรียบปุ๊บเลยนะคะ ที่นี่มันเป็น combination ที่ดีนะคะ เขามีสวนสวยด้วยนะคะ แล้วก็ทะเลก็สวยด้วย แล้วก็ตัวอาคารก็เหมือนกับเพิ่ง renovate ใหม่นะคะ เพราะนั้นมันก็จะสภาพดีมากค่ะ แล้วก็หน้าหาดเนี่ยกว้างมากเลยนะคะ น่าจะกว้างที่สุดละเทียบกับโรงแรมอื่นๆนะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นห้องลักษณะแบบ pool access นะคะนี่เขาก็จะมี pool เล็กๆหน้าห้องด้วยค่ะ เป็นรั้วรอบขอบชิดนิดนึงนะคะ แล้วก็มี pool จิ๋วๆอยู่ข้างในด้วย ห้องที่นี่เขามีหลายรูปแบบนะคะ ก็ลองไปเลือกเอานะคะว่า ครอบครัวเราเหมาะกับแบบไหนนะคะ อันนี้จากเคาน์เตอร์เช็คอินนะคะ เดี๋ยวไปดูยิมกันค่ะ จากล็อบบี้นะคะ ก็เดินตรงมา มันก็จะมี event hall อยู่ฝั่งนี้นะคะ ก็เป็นห้องจัดงานนะคะ แล้วก็ถ้าจะไป ฟิตเนสอะค่ะ ก็ ลงไปข้างล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็มี weight training อยู่ตรงโน้นนะคะ อุปกรณ์เขาก็มีพอสมควรนะ ก็น่าจะครบอะค่ะสำหรับคนที่ต้องการออกกำลังกายนะคะ ยิมที่นี่นะคะ เขาน่ารักดีค่ะ เขามีสับปะรดอบแห้งให้ด้วยนะคะ แล้วก็มี muesli bar ให้นะคะ แล้วก็ dry apricot แล้วก็อันนี้ อะไรสักอย่าง <laughs> น่าจะเหมือนมะเขือเทศอบแห้งเนาะ ก็สามารถแบบมาทานได้นะคะ สมมติออกกำลังเหนื่อยๆ แล้วก็มีน้ำให้นะคะ ยิมโดยรวมดูดีเลยค่ะ กว้างแล้วก็อุปกรณ์ทันสมัยดีค่ะ เกิดว่าใครมาแล้วก็ชอบมายิมก็ลองแวะมานะคะ มาทานอาหารเช้ากันค่ะ อาหารเช้าจะอยู่ที่ชั้น G นะคะ ซึ่งมันก็จะมีห้องอาหาร ตรงนี้นะคะ terrace ตรงนี้ซึ่งไปยาวไปถึงตรงนู้นเลยนะคะ สามารถเดินทะลุถึงกันได้นะคะ แล้วก็ ในส่วนของที่นั่งเนี่ยค่ะ ก็จะมี ด้านนอกนะคะ ตรงนี้ ซึ่งก็จะ รับแสงธรรมชาตินะคะ บรรยากาศดีค่ะ ก็จะเห็นทะเลนะคะ แล้วก็มีข้างในนี้ซึ่งก็ไม่มีแอร์นะคะ แล้วพอเข้าไปข้างในก็จะเป็นที่นั่งแอร์ค่ะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะคะว่าบุฟเฟ่มีอะไรบ้างนะคะ นอกเหนือจากบุฟเฟ่ต์นะคะ เขาก็จะมีเมนูเหล่านี้ค่ะ ซึ่งเราสามารถสั่งได้ฟรีหมดเลยนะคะ ก็สั่งกับน้องพนักงานนะคะ โซน area ตรงนี้ทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็น area ของการทานอาหารเช้าค่ะ เขาจะแบ่งพื้นที่ไว้ค่อนข้างกว้างเลยนะคะ คือต่อให้คนพักเยอะเนี่ย อย่าง อย่างวันที่แต้วมาก็คนพักเยอะมากเกือบเต็มนะคะ ก็ดูไม่แออัดเลยค่ะ เพราะว่าที่นั่งมันหลากหลายนะคะ แล้วก็อย่างฝรั่งเขาก็จะชอบนั่งข้างนอกกันมากกว่านะคะ ห้องแอร์ก็มีหลายโซนค่ะ เพราะฉะนั้นก็ มาได้ไม่รู้สึกว่าอึดอัดอะไรเลยค่ะ แล้วก็อาหารก็หลากหลายดีด้วยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยววันนี้แต้วกำลังจะเช็คเอาท์ออกจากที่นี่แล้วนะคะ ก็อยากจะสรุปให้ทุกคนฟังนะคะ ว่ามาพักที่ Centara Reserve สมุยเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็คือ ประทับใจมากนะคะ ในเรื่องของ Facility ของโรงแรมก็สวยงามนะคะ แล้วก็พนักงานก็บริการดีมากๆเลยนะคะ แบบทุกภาคส่วนดีหมดเลยนะคะ ตั้งแต่ Front Desk เลยนะคะ ยันแบบถึงพนักงานตรง ตรงแถวชายหาดเลยนะคะ คือดีมาก เอ่อ ดูแลเราอย่างดีนะคะ แล้วก็ เอ่อ ในส่วนของห้องพักเนี่ย พอดีห้องที่แต้วพักเนี่ยมันก็อาจจะเล็กหน่อยนะคะ คือถ้าเกิดว่าคนจะมาเป็นครอบครัวใหญ่เนี่ยอาจจะ อาจจะเล็กไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าพื้นที่เก็บของจะไม่ค่อยเยอะ แต่ว่าอย่างอื่นเนี่ย ส่วนอื่นทั้งห้องฟิตเนสนะคะ แล้วก็สระว่ายน้ำอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็คือดีมากนะคะ เอ่อ คิดว่าเราคงได้มาอีกแน่นอนนะคะ เพราะว่าสิ่งที่ชอบที่สุดอีกอย่างหนึ่งของโรงแรมนี้นะคะ นอกเหนือจากตัวโรงแรมเองนะคะ ก็คือชายหาดเฉวงที่ขาวสะอาดนะคะ แล้วก็เดินไปได้ไกลเลยนะคะ ตัวพื้นทรายเนี่ยนุ่มละมุนเท้าสุดๆเลยค่ะ แล้วก็ น้ำใสแจ๋วเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครได้มาสมุยนะคะ ก็ลองพิจารณา Centara Reserve นะคะ เป็นอีก choice หนึ่งที่จะมาพักนะคะ ก็ถือว่าไม่ไกลด้วยค่ะ อยู่ในเมืองใกล้ๆตรงเฉวง แล้วก็เอ่อมีร้านคงร้านค้าอะไรมากมายเลยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ